YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์แอดมินด้วยนะคะอยู่กันมืดๆนะคะในบรรยากาศห้องผ่าตัดแบบนี้เลยนะคะจะได้เห็นทรงจมูกกันชัดๆนะคะสำหรับเคสหลังทำทันทีนะคะเคสนี้เป็นการ แก้จมูกเนาะเคยทำมาแล้ว1ครั้งนะคะด้วยแบบโค้ดนะคะครั้งนี้เป็นการแก้ด้วยเทคนิคโอเพ่นนะคะทำมานานถึง12 ปีแล้วนะคะมีปัญหาเรื่องความเอียงนะคะแล้วก็อยากแก้ไขทรงเนาะให้มันสวยมากขึ้นพุ่งมากขึ้นนะคะ reference นี่เรียกได้ว่าแบบทรงสไตล์สายฝอเลยนะคะ ดูรูปจมูกเดิมกันก่อนนะคะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าหน้าตรงเนี่ยจะมีความเอียงด้วยนะคะเดี๋ยวขอดูหน้าตรงได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวสไลด์ให้ดูหน้าตรงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยนะคะสังเกตแกนหน้าเนอะที่คุณหมอวาดไว้นะคะกับทรงจมูกที่ก่อนคนไข้แก้ไขเนี่ยมีความเอียงนะคะอันนี้ก็มาแก้ไขเรื่องความเอียงนะคะแล้วก็แก้ไขเรื่องทรงไปด้วยพร้อมกันนะอันนี้เลือกเป็นทรงใครนะคะ เจสซี่เนอะนะคะ
เจสซี่ค่ะเจสซี่ที่เป็น Miss Universe Thailand
นะคะอยากได้ทรงไหนนะสามารถหยิบสามารถจับรูปนะคะมาพูดคุยกับคุณหมอก่อนได้เนอะว่าคุณหมอคะคุณหมอคะหนูอยากได้ทรงประมาณนี้สามารถ ทำได้ไหมมันเข้ากับหน้าหนูไหมนะคะสามารถมาพูดคุยกันได้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับหลังทำทันทีของเคสนี้นะคะ โอ
โอ้
้
สวยมาก
ขนลุกเลยทุกคน สวยมากจึงเวอร์ๆนะคะเคสนี้ เดี๋ยวดูรูปเทียบกันชัดๆนะคะ มุมเดียวกันเลยค่ะ นี่นะคะขออนุญาตขยายนิดนึงนะ นี่นะคะ มุมเดียวกันเลยสวยมากพุ่งมากนะคะ นี่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นความพุ่งที่รับกับรูปหน้าของคนไข้เนาะรับกับคางพอดีเลยเพราะว่าคางของคนไข้เนี่ยค่อนข้างมีความยาวอยู่แล้วนะคะคุณหมอก็เสริมเติมนะคะแล้วก็ให้มันมีจมูกมีความยาวมากขึ้นให้มันรับกับรูปหน้าโดยรวมมากขึ้นนะคะเดี๋ยวให้คุณหมอมาอธิบายดีกว่าค่ะว่าเคสนี้คุณหมอมีการแก้ไขอะไรยังไงไปบ้างคะคุณหมอคะ
ครับเคสนี้ก็เป็นเคสแก้แบบทำแบบซี่โครงเนาะ อันนี้ก็มีปัญหาเรื่องของโครงสร้างของแกนกลางที่มันอ่อนนะครับแล้วก็มีความคดนะครับก็เลยทำให้ตัว
ค่ะ
ซิลิโคนที่มันวางด้านบนอ่ะมันบิดไปทางด้านขวาเนาะก็เป็นจากตัวแกนกลางมันอ่อนพอมันไม่ไหวก็บิด เทไปนะครับเนาะก็เคสนี้ก็รู้สึกกังวลว่าตัวซิลิโคนมันเอียงแต่ว่าก็อยากได้ทรงเป็นแบบสายฝอ นะครับทีนี้ก็ประเมินแล้วหูเล็กแล้วแกนกลางจะค่อนข้างอ่อน เราก็เลย
ขอดูหน้าตรงได้
เรา แล้วก็จริงถ้าทำด้วยซิลิโคนก็รู้สึกว่ามันสุดแล้ว แล้วก็ถ้ามากกว่านี้ก็มีโอกาสทะลุนะครับ คนไข้ก็เลย ทำเป็นเทคนิคแบบซี่โครงนะครับ
นะคะเป็นเทคนิคซี่โครงนะคะคุณสุภัตตานะคะ
ครับ ครับผม
ถามมาพอดีเลยอันนี้ใช่ไหมคะที่คุณหมอบอกว่ามันเริ่มมีความเอียงเนาะนะคะ
ใช่ใช่ ตัวแกนกลางมันอ่อนแต่จริงทรงมันถือว่าค่อนข้างดีนะครับอาจจะปลายอาจจะพุ่งยังไม่ถึงอย่างที่อยากได้แต่ว่าในภาพรวมจริงคนไข้สวยอยู่ประมาณสัก 80-90% เลยนะครับ
ใช่เพราะคนไข้เป็นคนหน้าตาน่ารักหน้าตาสวยมากๆเลย
ใช่สวยมากนะครับน้องเป็นคนหน้าตาน่ารักแล้วก็สวยมากเพียงแต่ว่าพอมันเอียงก็รู้สึกไม่มั่นใจเนาะมันเอียงเยอะเนาะคนไข้ก็อยากปรับให้มันตรงมากขึ้นนะครับ
นะคะ มี ได้ยินไหมคะทุกคน ได้ยินแล้วนะโอเคค่ะ มีใครอยากถามคำถามอื่นๆสามารถถามคำถามได้เลยนะคะ
ครับ โอเคนี้ก็ทำแบบแกนกลางเนาะแล้ว ก็ตัด ต่อตัวกระดูกอ่อนนะครับตัวแกนกลางปรับให้ตรงมากขึ้นนะครับปลายก็เป็นกระดูกอ่อนซี่โครงหมดเลยเนาะก็จะมีความปลอดภัยสูงนะครับ
นี่นะคะใครอยากได้ทรงนี้นะคะแคปได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยอ่ะให้ดูกันแคปได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวขอดูเทียบรูปชัดๆอีกหนึ่งทีค่ะ ก่อนและหลังนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลย
ครับ
เรียกได้ว่ายืดมายาวอยู่นะคะคุณหมอใช่ไหมคะ
ยาวครับก็ที่ยิงยาวในองศาที่แบบเหมือนในแบบเนาะคนไข้อยากได้ช่วงนี้ที่มันพุ่งขึ้นเนาะแล้วก็ปลายเป็นแบบฝรั่งนะครับเนาะ
นี่นะคะพุ่งขึ้นสวยขึ้นนะคะรอติดตามได้เลยนะคะเดี๋ยววันตัดไหมเนี่ยเราจะพามาอัปเดตกันอีกนะคะแล้วก็มาพูดคุยกับคนไข้ด้วยเนาะนะคะ
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะที่มาไลฟ์สดกันนะคะใครนะคะมีคำถามอื่นๆอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะทัก
ครับ
inbox หาแอดมินได้เลยอุ้ยคนชมไม่หยุดเลยคุณหมอค่ะละมุนมากค่ะสวยมากค่ะ จะพุ่งทุกคนไหมคะคุณหมอคะ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดโครงสร้างกับผิวได้เราก็จะได้ค่อนข้างพุ่งแทบทุกคน นะครับ
แล้วแต่ทรงที่เลือกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแต่ทรงที่เลือกเพราะบางคนก็ไม่เอาพุ่งชอบยาว
ไม่ชอบพุ่งเนาะ
แล้วก็
นะคะ
องศาในแต่ละจุดเนี้ยก็ส่วนใหญ่แพทย์ก็จะเลือกภาพมานะครับเราก็จะออกแบบด้วยกันว่าแบบไหนดีแต่ว่ายังไงก็สุดเท่าที่ผิวจะไปไหวนะครับเพราะบางเคสมันปิดไม่ลงได้
นะคะก็อยู่ที่ผิวอยู่ที่เนื้อนะคะอยู่ที่ทรงที่อยากได้นะคะแล้วก็การเลือกใช้เทคนิคที่เหมาะสมกับการแก้ไขปัญหานะคะ
ครับ
อ้าวลูกค้าน่ารักมากเลยบอกว่าที่นี่ไม่ทำเวอร์ค่ะสวยละมุนนะคะโอ้คนชมคุณหมอเต็มเลยนะก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ
ครับผม
ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ